มานี่เอาเลย
สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับอยู่กับ Filllykung และนิวคุงนะครับวันนี้ก็อยู่กับเกม Battle Block Theater นั่นเองนะครับหลายคนก็น่าจะรู้จักเกมนี้กันอยู่แล้วนะครับเดีย
โย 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 เจ้า
นะครับซึ่งเกมนี้ก็จะเป็นเกมที่เน้นความสามัคคี
น่ารักจังเลยโอ้เจ้า
เอาจะ
มาขี่มา
แล้วก็ ความซื่อสัตย์กันนิดนึงนิวเป็นนักผลิตกบหรือไงเนี่ย
สมัคคี
นะฮะแล้วก็
สมัคคี
skill ในการ parkour pro กันนิดนึงเอ้ยลื่นลื่นเลย
ซันต้านิวแจกกบแจกกบ
ว้าย โอ้ย
สมัคคีตรงไหน
มาแล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวอันนี้อาร์อันนี้ต้องอะไรเนี่ย RT
มันต้องยกขึ้นไปโอ้เจ้า
มานี่เอ้ยเดี๋ยวมันต้องด้านนี้ด้านนี้ใช่เปล่าวะ
ขึ้นมันลงไปไม่ได้
อ๋อรู้แล้วทำไงดี
มีแหลกนี่
เนี่ย เช็คคอย เดี๋ยว
นี่น่าอะไรอ่ะน่ารักจังเลย
เอ้ยเอามา
น่าตามาเลย
ใส่หัวซันต้าโอ้
โอ้เจ้า ต้องเล่นอันนี้อันนั้นไม่สนใจ
อันนี้อ๋อเนี่ยเพชรอยู่นี่เพชรอยู่นี่โอเค
วันนี้นะฮะเราจะมาแจกกบของเล่นกันนะ
โอ้ยกบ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 โอ้โห โอ้ตก
ซันต้านิวซันต้านิวต้องโยนเข้าไหม
เดี๋ยวฉัน
นั่นแหละแค่นั้นอย่าเพิ่งเข้ามีเพจอยู่ข้างล่างนั่นไงนั่นไงเห็นช่องนั้นนะนั่นแหละ
โอ้ เกือบ นี่ เต็มละ
ไปแล้วบ๊ายบาย ปล่อยพลัง
ด่านแรก มาจริงๆมัน 1.5 1.5
1.5 นะ โอ้ได้เกรดแค่
1.5
1.5 เองเรียนไม่ดี
เออเดี๋ยวตกบ่อยอ่ะ 1.5
ไม่ใช่แล้วเฮ้ยขี่กบไปกัน
เนี่ยไปตองแล้ว
ขี่กบ
มีการแหลกด้วยนะเมื่อกี้โอ้ ขึ้นไปแล้วกันนะ
สามัคคีเออ มากบมันมาโอ้เจอ
โอ้ยโอ้ย
ลองคู่ อ๋อพาโคโป
เอ้ย ไม่แดกพี่เดี๋ยวมันต้องมีทางนี้
ทางไหนโอ้ เออ
นี่ไง
จะ
พี่ไปเอาไหมขัดฝอยขัดหม้อแบบ
ไหน
โอ้โหว่าง
วาง สวัสดิ์แพด
อ๋อนี่ไง วู้
คือ
เอ้ย
ว้าว
เกือบ เราจะเริ่มจากด่าน 1-8 มาหรือบอสไปเลย
ว่าไปเลยดีกว่ามันดี
เล่นเล่นขำๆเล่นขำๆ
เรื่องขำแล้วจริงๆจริงๆเล่นไปแล้ว
ไปบอสเลยแล้วกัน
เล่นเล่นด้วยตัวเองแล้วแต่อยากกลับมาแคสเกมนี้
อยากกลับมาเล่นมากกว่า
ชอบ
ได้ไอ้ด่านสุดท้ายอ่ะยากที่สุดอ่ะไม่ถึงด่านสุดท้ายแบบสุดท้ายสุดแล้วโอ้โอ้โอ้ระเบิด
แค่แบบ
โอ้ยดิ
โทษโทษโทษผิดตัวโอ้โทษโทษโทษผิดตัว
โอ้โอ้ไม่ทันละ เป็นไรเดี๋ยว อยากเต้นก็ไม่บอก
เฮ้ย นี่มัน League of Legends นี่นะ
นี่เดี๋ยวมันต้องไปทางไหนต่อไปเนี่ยเนี่ย เดี๋ยวมีทางไปเอาฝอยขัดหม้อมา
นั่นแหละฝอยรออยู่
ได้ฝอยแล้ว
ดูนี่จะมีภาพความอาจจะ
มาละมาด่านสอง
เฮ้ยนี่ผีอะไรเนี่ย
ผีกระลัว
ผีกันหมด ไม่ใช่แล้ว
เอ้ย
ช่วยด้วย
มาเดี๋ยวช่วยพี่ช่วยให้สบายๆฮะ
จะ มันก็กลับมาทางเดิม
โอ้ยเดี๋ยวพี่เพิ่งสังเกตมันมีสปอตไลท์2ด้วยนะ
สปอตไลท์สอง เฮ้ยนี่แมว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 
ไปพี่ผิดทางผิดทาง ผิดทางผิดทางผิดทาง ความซื่อสัตย์
นี่เห็นไหม
เอาชิบหาย
ไม่ เห็นไหมมันเป็นแผน <laughs> และมันก็เป็นแผนด้วยอีกอันหนึ่ง
เดี๋ยวพี่ไม่รู้ว่าเวลามันจะหมดเมื่อไหร่ไอเดียนี้
มันจะหมดแล้วอีก51 วิ
เอ้ยไม่ใช่เวลาไปถึง checkpoint มันอีกไกลไหม อันนี้ถึงแล้ว
ไม่ไกลหรอก เราไปทางนั้นแล้วถึงจะขึ้นยัง
เนี่ย
นั่นแหละ มันคืออะไร
ไม่รู้เหมือนกันยืดขามั้ง
คือขาออกกำลังกาย
Famous น่าจะเปลี่ยนเป็น Fabulous แทน
ไม่ใช่แล้วโชลิเคน
โช
โชลิเคนโชลิเคน โชลิเคน
โชรู ลองอันนี้แล้วกัน
โชโรมารุโชลิเคน ไปทางไม่
โช
โกง มันจะ
โอ้ยมันแหลกอะเอ้า
อุ้ยจะไปยิง
เดี๋ยวมันต้องไปทางไหนต่อวะ
ลงเนี่ย
โอ้โห
นั่นแหละ <laughs> นรกชัด
นั่นแหละครับท่านผู้ชม
ๆรู้สึกเหมือนโดนแกล้ง
เดี๋ยวไปทางนี้ทางนี้
นั่นแหละครับโชลิเคน
ทางสายตรงทางสายตรง
สายตรงไม่ใช่สายกลางจะ
ไปทางสายสิญทางสายสิญ
เย้ ไม่ไปวิทย์แล้วมันไปไม่ได้ ไม่อีกนิดนึง ไม่ทัน มันไปยังไงวะ
โอ้ย เอ็นคอร์มันคือเอ็นคอร์เอ็นคอร์อีกสักด่านหนึ่งคำ
นี่ถ้าเปิดประตูแล้วมันจะปิวอย่างเงี้ยนะ
ขวาร้ายซ้ายดีไม่รู้ละ รู้อย่างเดียวว่ามันไม่ดีทั้งคู่เลย โอ้โห
<laughs> ดีทำไมจะไม่ดีนี่เลยนะ
เดี๋ยวแล้วก็มาทางนี้ใช่ไหมทางนี้
นั่น
โอ้ shit ชู what the
พยายามจะแกล้งแต่เขาแกล้งไม่สำเร็จ นั่นแหละสำเร็จแล้ว
เฮ้ย ทำอะไรอะเมื่อกี้ทำอะไรอะ
ไม่มีอะไร
ไงเรามีอาวุธเราก็ใช้มันไปเลยเนี่ย
ก็เลยเกี่ยง มาเดี๋ยวช่วย
โอ้ มีการมา projectile โดน
ไปเร็วไปเอามาเร็วพี่ฟิว เร็ว กลับ แล้วอีก13 วิแล้วนะ
นิวโดนช็อตตอนบ่ายเสร็จพอดีด้วย
ตายพอดี
มันเหมือนเป็นมนุษย์ไฟฟ้าชื่อเอา achievement unlock ด้วย
อย่างกับ The Flash เหนื่อยงูได้เวลาด้วยโอ้ย
A บวกบวก
บวกงูอะไรอีก2เพชรงามงาม
งามเลยคราวนี้
นะฮะก็โอเคนะก็ขอ โอเคนะก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะสำหรับ
ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันทั้งคู่ด้วยนะฮะ
นั่นแหละ
โอ้ย
funny moment นะฮะ funny เอาเลย นะฮะก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับไปต่ออีกรอบไม่ใช่
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ไปเยอะมา
เดี๋ยวนี่อันนี้
จุ
เอามาปึ๊บ
จุ
มันต้องมีจังหวะกระโดดกระโดดปะ
เดี๋ยว มันต้อง
โอ้
คือ